ลูกหมด ลูกหมด ขึ้นเหมือนปลานิลเลย มาแล้ว มาแล้วยี่สก มาจนได้ครับนะ โอ้โหได้เรื่องอยู่นะ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาสหายสายคลองพี่น้องนานาทุกท่านนะครับ ในรอบที่แล้วเจอของใหญ่นะครับวันนี้ขอมาแก้มือเช้าๆหน่อยนะครับตอนนี้ 7:40 ครับมาถึงหมาย รอบที่แล้วผมมาสายนะครับ 11 โมงกว่า รอบนี้เลยลองมาดูเช้าๆดูว่า จะพอมีตัว หรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย เท่าที่ตกมา สายคลองเนี่ยช่วงเช้าปลาจะกินดีนะครับก็เลยลองมาดูเช้าๆดูนะครับ รอบที่แล้วผมใช้ตะกั่วแค่10 กรัมครับเปลี่ยนเป็น20 กรัมเป็นตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อจิ๋วเหมือนเดิมแต่ว่าใช้ตัวเบ็ดใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์2จีนุนะครับ รอบที่แล้ว 0.5 ไม่ไหวครับ ต้องขยับเบอร์ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่อะไรครับเผื่อเจอของใหญ่มันจะได้แบบ สูสีหน่อยนะครับ เบ็ดเล็กมัน เอาขึ้นยากนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะเจออีกหรือเปล่านะครับ นี่ ก็ยังใช้เป็นคันตกปลานิลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่ขยับขอขยับตะกั่ว ขึ้นมาให้มัน ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับมาพร้อมกับเหยื่อลุงวินนะครับเป็นเหยื่อสำเร็จผสมน้ำหน้าหมายตีได้เลยครับแถวนี้ก็ ฝั่งพระอินทร์พยอมก็มีเกือบทุกร้านนะครับหาซื้อได้เลยนะครับนะลองดู เผื่อเป็นทางเลือกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเหยื่อลุงวิน เสียงรถอาจจะดังนิดนึงครับก็อยู่ริมถนนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ผสมเหยื่อตีกันเลยครับไม้แรก ก็ยังไงก็ฝากนะนะครับ ทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับผมไปลุยกันเลย เรียบร้อย3 คันมาลุ้นกันครับผม จะโดนมีตัวได้โดนให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับ ตัวแรกลงไปประมาณ10 นาทีครับหางแดงเก็บไว้ก่อนครับนะ ตะเพียนตัวสวยเหมือนเดิมครับ เจียวๆลุ้นของใหญ่ไว้เจอไหมวันนี้ คันกระดกเลย ตะเพียนนี่ตัวสวยเลยครับ ฝ่ามือ เดี๋ยวเลยกินคันกระดกเลยเมื่อกี้ ดึงคันโยกเลย ตะเพียนครับ โอ้เหยื่อหมดถึงว่าเงียบหางแดงครับ ตะเพียนครับ กินติดกันเลยตะเพียน หางแดง โอ้รู้สึกว่า เงียบไปสักพักใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้11 โมงแล้ว กลับมาใส่ตะขอเล็กแล้วนะครับนะใส่เบอร์2ค่อนข้างเงียบเลยนะครับ มาใส่ 0.5 มาใส่ 0.5 แล้ว ก็ปลาเล็กก็จะกวนหน่อยนะครับ อุ้ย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  กระดกเลย อยู่ไหม ไม่อยู่ กินทีเผลอ กระดกเลย เปลี่ยนเบ็ด 0.5 ปุ๊บกิน ไม่หยุดเลยทีเนี้ย มังตัวสวยอยู่นะ ลูกมัน คันไหลเลย <laughs> กระมัง แทนมาอีกหนึ่งแต้มเขาแล้วนะ รู้สึกว่าวันนี้ ไม่มีของใหญ่มาโฉบเลย เห็นนะฝั่งนู้นนะครับก็บอกเมื่อวานได้ยี่สกไปโอ้โหเป็น10 โลเลยครับ น่าจะตัวโล2 โลประมาณนี้แหละครับ ตัวใหญ่ก็น่าจะมี เดี๋ยวนะฝั่งนู้นเขาบอกมาตกเมื่อวานได้ยี่สกไปเพียบเลย ลูกยี่สกหรือเปล่าเนี่ย ว่าน่าจะใช่นะ แล้วปล่อยมันไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันตาย ตัว เล็ก3 นิ้วเอง ไปโต เพียน เก็บตะเพียนเก็บ กระมัง กระมัง เพียนครับ โอ้ยังไม่ใหญ่นะ วางตัวสวยขึ้นมาหน่อยครับ <laughs> ดีหน่อยดีหน่อย กลับมา ก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ อีกหนึ่งแต้มครับกำลัง อุ้ยขึ้นเหมือนปลานิลเลย เห็นไหม นี่ไง มาแล้ว มาแล้วยี่สก มาจนได้ครับนะ ไซส์สัก ครึ่งโลได้ครับ ประมาณ 6-7 ขีดประมาณนี้แหละครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เยี่ยมเลยครับ นี่ไงสิ่งที่เราตามหา แต่ตัวยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไอ้ที่หลุดไปเมื่อวานที่เอาขึ้นไม่ได้น่าจะมีไซส์กว่านี้ครับผมว่ายี่สกนี่แหละ ครับนะตอนนี้ก็ บ่าย 2:35นะครับก็เก็บอุปกรณ์กลับเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ ปลาขาวเล็กก็กินเรื่อยๆนะครับ กาจะมาเล่นปลาใหญ่ ที่เหมือนรอบที่แล้วมันมากดแต่เอาขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ไม่เจอนะครับวันนี้เจอยี่สกแว้นมาตัวหนึ่ง ไซส์ประมาณ 6-7 ขีด ประมาณนี้ครับเกือบโล ก็ผมว่าช่วงบ่ายเนี่ยมันน่าจะกินนะพวกยี่สก แต่ว่าเหยื่อหมดถุงแล้วนะครับก็กลับละกับ หมายคลองระพีพัฒน์แถวแถวเซเว่นนะครับ คลอง3ยังไม่ถึงสะพานคลอง3นะครับ ก็เป็นหมายที่ ผมมารอบที่แล้วนะครับแล้วก็ลองมาแก้มือดู ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้จนจบนะครับก็เดี๋ยวมาดู ผลงานแล้วกันนะครับว่าได้กี่ตัวกี่แต้มส่วนมากก็จะเป็นพวกตะเพียนกระมังนะครับ คลองระพีพัฒน์ รอบที่แล้วยังเจอปลานิลนะรอบนี้ไม่เจอเลยครับเพราะว่าใช้เบ็ดใหญ่นะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นเบ็ด 0.5 ช่วงน่าจะเที่ยงได้มั้ง ปลาก็เริ่ม กินนะครับปลาเล็ก ก็ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่า ได้กี่ตัวกี่แต้ม ผลงานคลองระพีพัฒน์แถวคลอง3นะครับเซเว่น โอ้ได้เรื่องอยู่นะเดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ นี่ ตะเพียนก็ตัวสวยอยู่นะ ยี่สก แหวนตัวนึง ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวตัวเล็กๆก็เดี๋ยวคัดปล่อยไปครับตะเพียนเล็ก มานี่ครับนะ พอได้ทอดอยู่นะ
Fishing man.